แต่มึงสิถิ่มแบบนี้บ่ได้ไสมึงบอกว่าอยากเป็นคือประเทศที่พัฒนาแล้ว อุ๊ย
โอ๊ย รถนี่ก็จะแม่นแล่นเร็วเนาะนี่ก็เขตโรงเรียนแท้ๆ
เออขับช้าๆแหน่ก็ได้เพื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นจะได้แก้สถานการณ์ทัน
เออมึงฮู้บ่ต่างประเทศน่ะขนาดคนสิข้ามถนนรถก็ยังต้องจอดให้ข้ามก่อน
เออดีเนาะประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเขาสร้างสังคมที่มีวินัย
เออมึงอะ
<laughs> ป่ะป่ะกลับบ้านดีกว่า
ไปเลย มึงกินขนมเสร็จแล้วถิ่มไสดี
กระถิ่มขยะติน้อถ้าบ่ใส่ก็เก็บไปถิ่มเฮือนพู้น
ไสล่ะขยะสิไปถิ่มเฮือนกับหกเฮือน
มึงรู้บ่ประเทศญี่ปุ่นนี่เขามีวินัยในการถิ่มขยะแรงเดะเขาเตรียมถุงขยะไปใส่ขยะมาถิ่มอยู่เรือนพู้น
บ่เป็นหยังดอกนะนี่มันก็แค่ข้างทางเองแล้วอีกอย่างที่นี่ก็บ่เป็นประเทศญี่ปุ่น
แต่มึงสิถิ่มแบบนี้บ่ได้ไสมึงบอกว่าอยากเป็นคือประเทศที่พัฒนาแล้ว
พักไว้สักมื้อ
ปานนั้นอยากเป็นคือเขาแต่ต้นเจ้าของเฮ็ดบ่ได้อยู่
มันผิดที่โครงสร้างหรอก
แก้ที่ต้นเจ้าของเถาะ
ไปฟ้าวเมื่อ
ไปไส
เอาไปทิ้งขยะน้ำมันเขานั่นปะ
เอ้า
ฟ้าวมา
โอ้ย ลูกบักใดน้อมันสมาเป็นตาสั่งแถมาถิ่มขยะแถวนี่ มันหน้าเฮาเด้อนี่บ่แม่นหม่องถิ่มขยะเด้อนี่ มันบ่เมินตาบ่ป้ายเป้อเจ้ออยู่นั่นปรับ สองพัน ตามกฏหมายนี่ป้านมันก็ยังบ่ย้านอยู่
แม่อย่าจ่มหลายความดันสิขึ้น
จำไว้เด้อลูกถ้าถิ่มขยะก็ถิ่มให้เป็นที่เป็นทางถ้าเฮาบ่มีหม่องถิ่มอีหลีเฮาก็กลับไปถิ่มเฮือนเฮาเด้อลูกเด้อ ครับ มันเป็นนำต้นไม้ต้นนี้บ่ดึงดูดให้เขามาถิ่มขยะนี่ ทำที่มามีดมาเบิ่งแม่สิบักถิ่มเบิ่งก่อนนะ
ต้นไม้มันผิดหม้องใดแม่ ต้นไม้เขาก็มีชีวิตคือกันเด้อแม่
แล้วสิแก้แนวใดล่ะลูก
ใช้หมองนั่งสมาธิ
ใช้หมอง นั่งมาธิ
ถ้าไม่หูท่านี่บ่แม่นเด็กน้อยเลยเด้อครับ
ห่วย มันเว้ากับไผล่ะบัด
คิดออกแล้ว
คิดอีหยังล่ะลูก
น้ำพิมพ์คิดออกแล้ว ขนาดขอเงินสิบบาทแน่
ห่วย สิเสียเงินสิบบาทย้อนใส่สมองนี่บ่
เสื้อน้ำพิมพ์เถอะหน้าแล้วเก็บขยะซอยกันก่อน เดี๋ยวน้ำพิมพ์จัดการเอง
ห่วยเสียเงินสิบบาทยังต้องให้เก็บขยะนำบ่นี่ เอาเก็บก็เก็บ
ดึงป้ายออกอีก
อุ๊ย
ยายยายหมานหมานข่อยถือเลขสามโต้ตรงเอ้าข่อยให้เจ้า
ไปถือมาจังไดได้มาจังไดล่ะนี่
อ่ะเก็บไว้ก่อนเงินเจ้าบ่ทันฮู้บ่ ไปสิพาไป
โอ้ยโอ้ยกลับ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 อุ้ย ขอเลขขอเลขก่อนขอเลขก่อนโอ้ยมาเบิ่งมา โอ้ยมึงมึงมาเบิ่งมาเบิ่งบ่ฮู้คือกันมาเบิ่งนี่
อุ้ย
โอ้ย นี่มันเป็นเหล็ก ใส่
โอ้ย
อุ้ย
พวกพี่บ้า หลีกสูกูขอเนี่ย สี่
ใส่เดียว
สี่
เอ้าพวกนี้เฮ็ดอีหยังแบบนาทียายนี่
ก็ขอเลขที่ยายคนถือกันแซวซาอยู่
แม่นศักดิ์สิทธิ์อีหลี
โอ้ยพวกพี่บ้านี่ไปขอบอกอื่นไป เดี๋ยวรถกระตั้มอ้าวมันค่ำแล้วนี่ไปไปหนี ไปไปไปเมื่อก่อนเมื่อนี่มันค่ำแล้วมันอันตรายลูกรถไหลไม่จะมาเบิ่งไหม
ปะปะเมื่อเจ้าของที่เขาไล่แล้วมือไม่เขาว่าเบิ่งไหมปะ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  สวัสดีจ้ะสวัสดีค่ะ เอา มือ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 เจ็บขาเว้ย นั่งโดนโผด หาเหล็กบ่พอ
เอาแต่ลูกสิเมื่อคือกันเด้อค่ะ แผนนำทีมเยี่ยมแห้งลูกว่าย่านกฏหมายแต่เขาย่านผีหลอกว่าย่านกฏหมายแต่เขาย่านผีหลอก กลับบ้านลูก ไปยิ้มให้ไผละบัดนี้ มาเมื่อ